กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปกินขนมเนาะ ไปกินขนมอยู่บ้านน้องแต่ไปแต่เช้าๆเลยพี่น้องเลยซาหัวหากะยาเนาะแล้วก็น้ำหลังก็มีนาง นางปุยนาเนาะ แล้วก็สาวรจนาเนาะ แต่ยังบ่เห็นสาวรจนาเห็นแต่นางปุยนาเนาะ
แน่นะโอ้
เห็นแล้ว มาหรือยังสบายดีเนี่ยน้องวิ
สบายดี
ไปนำกันเนาะกระเป๋าไว้น้ำเนาะพี่น้องเห็นแล้ว
ไม่ฟัง
มื้อนี้เพิ่นว่าแจกขนมพี่น้องอยู่วัด วัดบ้านโนนสว่างวัดน้องแต้เนาะ โดยอันทีมงานเราก็เอ่ยคอนกับลุงสู้เนาะเป็นหัวหน้า มื้อนี้
รับแม่พอง
แม่พ้องที่อยู่ไหน
ขอบคุณบ้าง
ตอนนี้มาฮอด เฮือนของเอ่ยคอนแล้วเนาะ ผู้ใดคิดฮอดเอ่ยคอนก็สิเห็นเอ่ยคอนมื้อนี้เลยเนาะ มาฮอดเฮือนเอ่ยคอนนะ นี่ เพิ่นว่า แจกขนมมาน้องแต้เนาะ ฮะ โอ้ เขามาจะคนมีมีเด็กน้อยหอยตามเบิดสุคน
ดีว่าสุโหสบายดีนะโห น้องเอาโห สบายดีด้วยฮะลูก
สวัสดีน้อง
เนี่ยสบายดีแบบลี่
สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนเนาะ
เขาได้ยินว่าสิกินขนมเขาก็ฮุบลูกมานำเบิด
สาวลาวเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
ปุยนาสาวลาวอันนี้ได้อค่ะ เดือนเพ็ญสาวลาว <laughs> ลูกสาวเพิ่นป้าขึ้นไปนำกันเพื่อเขาขึ้นไปก่อนเขาได้กินขนมก่อน <laughs> เพิ่นสิไปแจกขนมอยู่วัดเนาะพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นสิแจกขนมเด็กน้อยอยู่วัดบ้านน้องแต่ เขาขึ้นไปปะขึ้นขึ้น
สี่
น้อยนะ สบายดี พี่น้องมาโฮมกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้
ไปหัวปูจัง
คือมันอยู่บนหมูหยอง
เฮาซาหัว
โอ้ย
อันไปจูดทางมัดเลยย่าน ย่านมัดเขาหัวก็เลยไปจูดก่อน
หาไปเอา
เพิ่นสิเอาไปแจกนะพี่น้องอันนี้นะ ว้าแจกแต่เด็กน้อยติ
หัววันนี้มี
ผู้ใหญ่แจกอยู่บ่
คุณใหญ่นะ คุณใหญ่สิเอายังมาบอกว่าจะเอานุ่มหายกิน
พวกนี้เอานมไปเด้อจงนมให้เขาเนี่ย ต้องมากินนมไปชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพากันยืนกินเด้อ
เดี๋ยวนะปลาคอนมากินได้เลยปลาคอนมาอยู่ในนี้ อ๋อขอบใจละลาย ปลาคอนเอาอันนี้ให้
ต้องมาแววกันมา
มีซุมห้าบ่มาฮอดก่อน
ซีเมน
เออเห็นคนเต็มวัดแล้วนะ
นั่นน่ะในหอก็มีนะตรงกู
คิดว่าเจ้าลงแล้วบ่ว่าแน่มากยังเห็นโหลดอยู่
บ่แซ่บเลย บ่
เออ
บ่แซ่บมันก็เลยใส่อันนั้นไว้
ใส่นั่นไว้
โอ้สาวปูเป้
ปูเป้กับเบิ่งแน่เฮือดกับโฮก
จังหวะ
มื้อนี้ปูเป้หวีผมอย่างงามแท้ปูเป้
เออปูเป้สิแดงโตไปงานบวชได้บ่นี่
อ๋อ
ไปบ่
แบบนี้ได้แซ่
ไผบวช
อันเด้ลูก
ลูก
คนที่ว่าเฮาไปซื้อผักนำเพิ่นอยู่ปากซอง
แล้วบ่ล่ะ
โอ้
เด้แลเพิ่นบวชลูกชาย มันเป็นงานบวชล่ะ
ก็บ่ฮู้หันไปไปเฮือนซะแน่นนี่
เอ้ยเอ้ยจะถามอยู่ว่า
โอเค คิดฮอดเอื้อคอนกันเด้อพี่น้อง พ่อเอื้อคอนละมื้อนี้สิมาแจกขนมเด็กน้อยเนาะเขาเด็กน้อยหลายเติบไหม โอ้ แจกอยู่ลุ่มบ่ เขายืนอยู่เทิงว่าซั่นเด็กน้อยต่ออยู่ลุ่มไปไหมล่ะ บอกลูกสาวพี่น้องเอ้ยยันยันลูกสาวบ่ได้ต่อแถว ไปต่อแถวไปนำปูเป้เด้อ ว่างได้ อืม ลุงเนี่ยยังลุง ไล่สดแต่ลุง ไล่สด ไล่สดคนนะ
อืมพ่อนะว่าบ่เบิ่ง เออชอบมุมมันน่ะเนาะ
ระวังต่างง่ายเลย ต่างง่ายทวน
โอ้เนาะนาย
ปูเป้ปูเป้กับน้องวีจองเลยเป็นนั่นยืนถาหลายเติบด้วยนี่
นางเดือนครับแอลจับ
หาสิบหกสิบผู้ปะจ๊ะ เนาะ หาหกสิบคนผู้ปะจ๊ะ แน่นแต่ขนมเพิ่นบ่พอ <laughs> เฮาว่าเฮาว่าละหาหกสิบคนนี่ลุง
ไว้ไว้อะไรเออทายกันอยู่มือกล้องนะ มาไว้มา
เอาไปแจกบ่ไว้แจกนักละคร
เรียนแถวดูเลยเรียนแถวดู เรียนแถวดู
อ่าไปต่อปูเป้
ไปไปน้อยนั่งลงเลย
ปูเป้เอ้ย ไปต่อแถวกับน้องวีนะลูก
มามาต่อแถวเข้ามาเอามา
ต่อแถวต่อแถวเลยต่อแถว
นั่งลงนั่งลง มาหมูแม่นมาอยู่ป้าอีหมูสิได้ก่อนหมูได้ดินะ
แถวต่อแถว
หมูวี่มันสิได้ก่อนหมูเลยหมูวี่นี่
มาลายเลยพี่น้องเอ้ย
เขามาเขามา
เอาเอาตัง
แม่ไม่เอาลูก แม่ไม่เอาหรอก เอาไปเอานี่ เอาไปเบิ่งบ่ไปเสียให้เบิ่ง
เออให้เพิ่นซะก่อนให้เพิ่นซะก่อน
บ่บ่ได้บ่เป็นบ่เลือกบ่เลือก เอาลูกนะ ไอ้ล่ะ
บ่เลือกเด้อบ่เลือกเด้อ
เอาลูกเอาไปลูก โอ้ย
แล้วเล็กแล้วเขาเล็กแล้วเขาเขาที่จะไปเอาขนมอยู่นี่ ไปเราออกไปจะพาเมื่อให้เราออกไปเรียกแถวไปก็เด้อ
ลุงเฮาไลฟ์สด
มาคู่กันเด้อคู่กันเด้อ
หมูคู่แล้วจกทงปันกัน
ออกไปผู้ได้นั่งออกไปนั่งอยู่นอกก็ได้จะพาเมื่อเด้อ ไปนั่งอยู่นอกเด้อผู้ได้ได้นั่งอยู่นอกเด้อ เออเอาจากสั้นละร้อยเอาจากสั้นละ
ผ่าผ่าขนมแบบนี้แต่เขาต้องแกะให้เป็นอันเดียวแต่ละ
อืมเดี๋ยวเอาไปเลย เพิ่นเฮ็ดนะ
เด็กน้อยก็ดีใจพี่น้องโซ่อัดซัว
โอ้ลายเนาะมองบ่ลายเนาะ
เฮาหาหกสิบพุ่นแหละคัดบ่กว่านี่นะ
กูได้ดมมานี่ ครับรวย กินแหละ
เอออินเอออิน เด็กเฒ่าบ่เจ้านี่เอ้ย เด็กเฒ่า
ได้นมกล่องหนึ่ง
นี่เด้เด็กเฒ่าอยู่บ่นี่ ลูกสาว แผดซองนะพี่น้องอันนี้นะ โมเมนแผดสามสาวแผดสองสปูสแป้ง เป็นร้านของสาวโรจนาเนี่ยเนาะ มาเบิ่งเด็กเฒ่านะพี่น้องเลย อ้าย
ไปดอกเขาเขาได้แล้ว
ฮอดบ่ไอ้หกสิบคนจ้ะวะเด็กน้อย
ฮอดกระเกือบคนแล้วขนาดมาบ่เบิดได้นี่ในเฮือนคอยขาดสอง
นี่
แสดงสามหมู่เนาะ
นี่โตเด้ยมาขบเฮ้ย ลูกหลานเล่นหลอดเพิ่นเลยพี่น้องอัน
ลูกหลานเล่นหลอยมาเบิดเลย
เอาดูนะแม่ลูกหลา
แต่เสือแดงลูกมา
เออมีแกล้งเสือแดง
รู้สึกว่าเสือแดงหมดโอ้ทั้งแม่ มีผู้น้อยๆนี่ต่างหมู่ผู้เดียว หมูแดงคือหมูเนาะ
มาอยากกินนมปะอ่อย
เนี่ยพี่น้องแดงเบิด
เปลี่ยนกันเด้อก็ขอ
ลูกหลานเล่นหลอดเพิ่น เอออินมานำกันกับบ่แดง
บ่แดงบ่ได้มาคนละเถื่อ
คนละเทือ
มาคนละเทื่อ
ถ้าเกิดมาน้ำกันกับสีแดงอยู่ประจัก
เออ
ทีมงานเสือแดงบ่ทางไหน แดงแต่ บ่ต้องถาม
โอ้ยอีนายคิงจะได้ยังนายคิง
แม่กับจก
นายคิงคำได้ยัง
มันเบิดแหละจะได้นุ่ม
ได้นมยังเอาบ่นมนม
อืม
นั่นไม่เถ่านี่เอาวะ
เอาบ่ บ่เอา
มันเบิดแล้วเมื่อเลือดมึงโลด ได้ขนม เอ้า
แจกเบิดละบัดนี้พี่น้อง หลายเต๋อปั้นเพิ่นว่าคนบ่หลายปานใด
บ่กิน
อ้าวบอกไอ้พอได้กะหรี่ปับ
ไปเมื่อ
ได้กะหรี่ปับบ่นี่ แล้วนี่ได้ได้ยัง ไปซื้อปูไปซื้อปู โอ้ได้ยัง
จ๋าจะนุ่ม
มีการแจกต่อ
ได้อันนั้นเนาะอันนี้เด้ตะแป้งได้ยังตะแป้ง บ่คือกันเนาะ อืม
บ่แซ่บผมบ่กิน
ไม่
เจ๊เนี่ยเด้อ
น้องวิวเด้ได้ยัง แหน่เด็กเฒ่าอะไรบ่ได้ ต้องเอาน้ำน้องแน่นี่บ่ได้เนาะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วตอนนี้เนาะ
คุณนี่ให้เพิ่นห้าร้อยพูด จบบาทเดียวฮะ
หลังจากที่ว่าเขามาจากรับของฝากเนาะพี่น้อง เฮาละมานี่เนาะ เขาเซาหลุดจะนาเนาะ มาซื้อหมักม่วงพี่น้อง ผู้ละหาพันกีบแล้วแม่น้องหยีผัดบังเอิญเห็นอันนี้ บังเอิญเห็นดอกกระโดน อยู่โคกบ่ทันเป็นเลยพี่น้องอันนี้ มันโคกบ่ทันมีเนาะ เห็นดอกกระโดนเขาก็เลยมาก็เอาหำกระโดนมากินก่อนนะ เอาวันนี้ได้ใช่ ก็ต้องแม่น เอามันเป็นหำดิ มันบ่จับภาพนะ โอ้ตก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  หล่นหุ่งอยู่เด้ โอ้เราเห็ดไม่กอไว้กอกินข้างในเดี๋ยวนี้นะ อย่าเฮือนป่าเนาะพี่น้อง โอ้ดกดก โอ้ยถือหัวลูกสาว หายหงากซะเนาะ
เออ เดือนมันปากอะ
เออมันปากแล้ว เอาได้ยินข่อยว่ามันบ่ปากกันเด้ ขอมันบ่ปากตีมันให้มันหายให้มันปากข่อยว่ามันเด้
ขอบคุณค่ะ
เก็บเอาหอมกระโดนมากินเนาะพี่น้อง กินกับก้อยไข่มดแดงเนาะแซ่บเด้ อืม ผูดกไรมักดกหนึ่ง พ่อบ่ หลายๆเลย เดี๋ยวให้ไปเก็บก่อนเนาะ เห็นมันก็อยากกินพี่น้องเลย กินกับอันนั้นด้วยเนาะ ก้อยไข่มดแดงแล้วก็อยากกินกับป่น ไปเก็บเอาก่อน